สายตาครับสายตาโอ้โหสุดยอดมากโอ้เตะโอ้ยไม่ใช่เล่นๆนะครับ ป้า 1 2 1 2โอ้โหลูกนี้ลูกชุด1 2โอ้ยนี่ ชูมวยหน้าตามันเคี้ยวมาครับโอ้เตะโอ้โหซ้อมเป้าแบบนี้ครับนี่ครับเป็นผู้หญิงซ้อมได้แบบนี้ครับเป็นการจำลองผู้หญิงก็มองครับว่าเชียร์นะว่า โอ้ย โอ้ยสุดยอดแล้ว ยอมครับอย่าไปยอมลิเดียไม่ยอม เชียร์นะเออ เออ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  ขอดูชุดก่อนเตะชุดเตะชุดเตะ10 ครั้งไม่มีพัก ขอดูเตะ10 ครั้งไม่มีพัก1 2 3เตะ10 ครั้งไม่มีพักเอ้า2 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สุดยอดจริงๆโอ้โหนี่ สุดยอดนะครับ พอแล้วมั้ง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 ผมไม่อะไรเนี่ย สุดยอดมากนี่ถ้าไม่ฟิตนะเตะ10 ครั้งไม่ได้นะครับ ทางขอขอบคุณทางโรงพยาบาลศิริราชนะครับที่เอื้อเฟื้อรถพยาบาล